โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ 2026 คือมากกว่ารถ SUV มันคือถ้อยแถลงแห่งความกล้าบนท้องถนน ถูกออกแบบใหม่ให้ดูทรงพลังและสง่างาม ฟอร์จูนเนอร์ผสานสมรรถนะออฟโรดกับความหรูหราได้อย่างลงตัว ด้านหน้าดูเฉียบคมยิ่งขึ้นพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ดุดันและไฟหน้า LED Matrix ที่ส่องสว่างทุกเส้นทางด้านข้างมีเส้นสายที่ถูกออกแบบอย่างมีมิติ เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วที่ยืนหยัดอย่างมั่นคงทุกเส้นสายสะท้อนถึงความแข็งแกร่ง ใต้ฝากระโปรงมาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2.8 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุด 224 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลถึง 550 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดให้การขับขี่ที่ลื่นไหลและตอบสนองดีเยี่ยม ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 190 กิโลเมตร ชั่วโมง และเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 9.8 วินาที แรงพอสำหรับถนนหลวงมั่นใจได้แม้เส้นทางออฟโรด เมื่อเข้ามาภายในจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราระดับพรีเมียม ห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุนุ่มพิเศษ ระบบไฟ Ambient Light และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12.3 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบหลายโซน พร้อมเบาะหนังแบบระบายอากาศมอบความสบายในทุกการเดินทาง ด้านความปลอดภัยก็ล้ำหน้าด้วยระบบ Toyota Safety Sense ที่รวม Adaptive Cruise Control ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศาให้คุณมั่นใจในทุกการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองความเร็วสูงหรือผจญภัยนอกเส้นทาง Fortuner ก็พร้อมลุยด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะโหมดการขับขี่ที่หลากหลายและระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ แข็งแกร่งเชื่อถือได้และพร้อมสำหรับทุกความท้าทาย นี่ไม่ใช่แค่การพัฒนาแต่มันคือการปฏิวัติในเรื่องของพลัง ความหรูหราและสมรรถนะ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ 2026 แกร่งกว่าฉลาดกว่าเร็วกว่าสร้างมาเพื่อผู้นำตัวจริง